สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ได้ส้มตำตีนไก่เนาะค่ะเนาะ มาเด้อค่ะแซ่บๆนำกันค่ะ
มาครับ
มึงยอดผักบุ้งงามงาม
<laughs> งามอีหลีมื้อนี้ เปื่อยอยู่
ก็เปื่อยอยู่แต่ว่าหมายถึงว่าอยากกินเปื่อยกว่านี้แหม
เพิ่นได้อันนั้นมาใหม่ <laughs> เป็นหม้อต้มใหม่ก็เลยต้มเบิ่งว่ามันเปื่อยดีบ่
ใส่บ่เป็นก็ย้านๆแหน่เด้อค่ะ
ฮะ ตีนอวบจังเนาะ
เลือกเอาแต่นี้ไงเนาะ
อวบๆเลย
ตอนแรกว่าสิแกะแบบมันเล็บมือนางเนาะ ขี้คร้าน <laughs> มันหลายโพด
เฮ็ดเป็นเล็บมือนางติ แซ่บกว่ากันเล็บมือนางก็ได้เนาะ มันบ่มีกระดูก
แล้วบ่แกะซอย
<laughs> สะออนยอดผักบุ้ง งามๆ มันอากาศบ่ได้บ่วะนี่ไอ้หมากนี่เนาะเราปลูกนี่เนาะมันต้องหน้าหนาวเนาะ ไอ้หมากพริกหวานเนี่ย
เกี่ยวอยู่บ่ ซุมเขาเจ้าปลูกก็มีตลอดเลยล่ะ
บ่ แต่ว่าบ้านเรามัน ร้อนร้อนอีหลีเด้อ
แมงหลาจอมันน่ะ
แม่นบ่
เส้นบักหุ่งใส่น้อยเดียวค่ะ กินเบิดบ่เต็มถาด ยี่ว่าเต็มสวด
สวดถาดจุ่มกุ้มเลย <laughs> อืม
เด็กน้อยไปโรงเรียนกับมิตรค่ะ ไม่ได้หยุดแตกจนจน
ไปดื้ออยู่โรงเรียนพู้นแหล้วบัดนี้ <laughs> พ้อหมู่ คนมักหมู่
ได้อยู่บ่แล้วว่าซื้อสมุดของเขาสหกรณ์ เขาเปิดแล้วบ่
ทันได้เปิดอยู่
เอาเงินให้อยู่บ่
เอาให้ไอ้เฟรม
ซื้อให้น้องบ่
50 บาทให้ไอ้เฟรมซื้อให้ น้องย้านซื้อบ่เป็นไง
ทิชชู่กองเอเล่ละ
<laughs> มันแซ่บ ไปพอดี เข้าแถวพอดี
ไปสวย
เจ้ากำลังเข้าแถวงานมื้อเช้านี่ตื่นสาย แต่ว่ามื้อแรกเอาให้ตั้ง สาม ประมาณห้าเล่มบ่ห้าหรือหกเล่มให้โฟกัสน่ะ ติดกระเป๋าไว้น่ะ เป็นหนังสมุดไอ้เล่มน้อยแหมเล่มบาง
บ่แม่นครูหมายถึงว่ารวมทั้งเบิดบ่10เล่ม
ก็สิแม่นสงสัยจั่งซั้นล่ะเบิ่งห่า
พวกแกบ่เข้าใจ
10ก็ต้อง10เด้อเพิ่นนี่คันครูสั่ง
ผิดพลาดบ่ได้ ผิดตับเลย
<laughs>
ต้องเป๊ะอะ
ตามคำสั่งครูเลยอะ
ว้ำ
ของมักเพิ่นน่ะมัน ดังดีจังเดะเนาะ <laughs> แมงวันแหม คันแม่นพวก ปลาหมึกแฮ่งคัก ปลาหมึกกุ้งจั่งซี้ เอาอยู่บ่
ไอ้ มีอันผู้เพิ่นขอมาอยู่เดะว่าให้พ่อนิดถ่ายคลิปผู้เดียวกล้าถ่ายบ่
<laughs> ถ่ายผู้เดียวบ่รู้สิเว้าหยัง
เลาบ่กล้าค่ะ เคยให้สิให้ลองแล้วเลาบ่เอา
บ่รู้สิเว้าหยังเว้ย บางที เว้าก็บ่ค่อยชัดปานใดเดะมันเว้าอยู่นำคอเนาะมันเป็นคนเว้าบ่เสียงดังปานใดนะ
อุ๊ยด่าเมียคือเสียงดังแท้ อืม ขวมทรงอยู่ ด่าลูกถ่วมทงอยู่ <laughs>
ย้านแต่บ่ได้ยินบ่
อืม
คนคอมเมนต์มาหลายกันเนาะว่าพ่อนิดเว้าบ่ชัดเว้านี่ เว้าอู้อี้
แล้วตำเป็นแบบนี้แหละค่ะ
เดี๋ยวสิพยายามเว้าให้มันชัดๆ
เว้าเก๊กๆแหมเหมือนปล่อยออกมาบ่เบิดอะ
<laughs>
<laughs> เหมือนเก็บเสียงไว้จั่งซั้นแหม ใส่บักเขือคืนนำเด้อ
เหรอ
อืม
อืม
เริ่มเผ็ดแล้ว
อืม เผ็ดแท้ๆบัดนี้
เริ่มแล้วเบิ่งแหน่บักพริกอากลาก พริกสดซ้ำแหมเผ็ดแซ่บ พอแล้วค่ะ เผ็ด
เผ็ดเลย
ตำหลายโพด เกือบโลเนาะ
แต่ว่าแซ่บ
แต่เลยว่าสิใส่เบิดโลหนึ่งเด้
นะ
เหลือไว้จักตีนวะ สี่ห้าตีนนี่ล่ะ เอาเลยเด้อค่ะบัดนี้ สิไปละค่ะ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนำแน่เด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ เอา
<laughs> ลิ้นพันกันแล้ว
เอาไว้เอาไว้
<laughs> ลิ้นพันกัน
เอาเด้อค่ะวันนี้สิไปละค่ะ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจกันค่ะมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ